อย่างที่คุณสอบอกบอกคุณผู้ชมไปข้อมูลจะเห็นเลยว่าพวกนี้มันมักจะมาด้วยกันหมดเลย
อืม
นะแก๊งคอลเซ็นเตอร์พนันออนไลน์ยาเสพติดค้ามนุษย์นะครับเพราะฉะนั้นมาดูต่อกันเลยในเรื่องของยาเสพติดคือจริงๆแล้วเนี่ยจากสถิติเราจะเห็นเลยครับว่ามันไม่ได้เกิดการผลิตขึ้นมาในประเทศของเรานะฮะ
ครับ อืม ครับ
ใช้ประเทศของเราเนี่ยเป็นทางผ่านแล้วก็เป็นจุดหมายปลายทางในการขายด้วยเราก็จะเห็นว่าส่วนใหญ่เป็นการลักลอบนำเข้ามาจากประเทศอื่นแล้วก็เข้ามาพังบ้านเราเนี่ยผ่านทางชายแดนต่างๆเพราะฉะนั้นจะอุดก็ต้องอุดตั้งแต่ต้นทางก็เลยทำให้ทางรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมครับเตรียมที่จะเรียกผู้ว่าราชการจังหวัดทั้ง สิบสี่ จังหวัดชายแดนมาประชุมรวมถึงในอำเภอด้วยนะครับจะได้แก้ปัญหาเรื่องนี้ได้อย่างยั่งยืนครับ วันนี้ทางคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพร้อมคณะลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำน้ำโขงหรือว่านรขนะฮะที่เราจะได้ยินในข่าวเนี่ยจะชอบเป็นหน่วยนี้แหละที่จะไปเจอพวกคนข้างนอกเนี่ยฮะ พายเรือเข้ามาเพื่อขนยาเสพติดเข้ามานะครับวันนี้ไปตรวจที่นรขสถานีเรือเชียงของตำบลเวียงอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายแล้วก็ขึ้นเรือตรวจการสำรวจภูมิประเทศชายแดนไทยลาวรวมถึงตรวจเยี่ยมสถานีเรือเชียงแสนนะครับสถานีเรือเชียงแสนเนี่ยมีพื้นที่รับผิดชอบด้านความมั่นคงไล่ตั้งแต่สามเหลี่ยมทองคำบ้านศพรวกลงมาถึงบ้านหาดบ้ายระยะทาง สามสิบเก้า กิโลเมตรส่วนสถานีเรือเชียงของเนี่ยรับผิดชอบต่อกันก็คือตั้งแต่บ้านหาดบ้ายต่อลงมาถึงแก่งผาไดบ้านห้วยห้วยลึกระยะทาง ห้าสิบเจ็ด กิโลเมตรครับคุณภูมิธรรมก็บอกว่าหน่วยเรือนรขเชียงรายเนี่ยมีสมรรถภาพเพียงพอทั้งกำลังคนอาวุธยุทโธปกรณ์เรือรวมถึงมีเกณฑ์การปฏิบัติสามารถที่จะป้องกันการกระทำผิดแนวชายแดนได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ
ผมว่าสมรรถภาพของหน่วยโอเคนะครับกำลังพลแล้วก็อุปกรณ์ยุทโธปกรณ์เรือต่างๆเนี่ยความพร้อมมีแล้วก็มีกฎเกณฑ์ปฏิบัติที่ใช้ได้ว่าถ้าสมมติบางเรื่องที่เราจะต้องเข้าไปเขามีการประสานงานกันตลอดเวลาสามารถเข้าไปอยู่ใกล้พื้นที่ได้โดยมีการประสานงานตั้งแต่ตั้งแต่ต้นแต่ถ้าสมมติว่าวิ่งทั่วไปทุกคนเขารู้อยู่แล้วว่าเขาก็พยายามจะหลีกเลี่ยงไม่เข้าสู่เส้น
ทางนี้คุณภูมิธรรมบอกนะครับว่าเดี๋ยววันที่ สามสิบ มกราคมจะเรียกผู้ว่าราชการจังหวัดทั้ง สิบสี่ จังหวัดชายแดนรวมถึงในอำเภอและหน่วยงานที่รับผิดชอบเข้าประชุมโดยพร้อมเพรียงกันเพื่อจะมาร่วมกันแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างยั่งยืนกัน